เอาละครับตอนนี้นะฮะ ชิงชนะเลิศ อันดับสาม
นี่ชิง ชิงที่เท่าไหร่
อันดับสาม ไปนะฮะจังหวะนี้โอ้ เกือบได้ประตูลงมาตะกี้นี้อันตรายอันตราย เจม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  ง่ายๆสวย มามาเอาหลุดแล้ว หลุดหรือเปล่า ซัดเข้าไป เจมโอ้โห อะไรวันเนี้ย โอ้โห YouTube พังเลย
ชิงที่สามแล้ว
เอาใหม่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  โอ้ น่าเสียดายตะกี้นี้
เนาะไม่น่าโดน หมดหมด
เอา
ไปไหนไปทางนะบอลมา
อย่างน้อยก็ ขอกลับบ้าน ด้วยอันดับสาม
ไอ้ไอ้ไอ้แซมส่งบอลมาดี มันเป็นง่ายๆลูก
ที่สามมันยังบอกว่ามันต้องใช้
พักผ่อน
ได้ไหม ต่อ ยังไงครับเจมเจม
ง่ายง่าย
เจมรออยู่ฝั่งซ้ายเอ้าแต่งมาโอ้ย สวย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  ได้ไหม โอ้ย
พี่อองเฉยอ่ะ
อ้าวมาแล้วนะครับแม่สำหรับสองทีมนี้ เกี่ยวทั้งคู่นะครับเมื่อสักครู่นี้นั่งดูอยู่แวบเก่าสำหรับ
อ๋อครับส่วนคู่นี้ก็ค่อนข้างที่จะสูสี
ทีม
ฉาปันว่ะ
เอสที บี นะครับ
ฉาปัน
โอ้โห
ซัดไปไงโอ้โห
แดเนียลรับได้
STB ครับ
ไม่มีคำว่าผิดพลาด
STB ครับตอนนี้เลี้ยงลูกขึ้นมาติด
จังหวะนี้ยังไงยังได้อยู่ จิมมี่เพื่อนได้อยู่อ้าว
ได้ลูกแล้วเบอร์สิบได้ลูกมาเป็นไง ยังครับตอนนี้ STB เบอร์ยี่สิบสามกับเบอร์สิบสองของสุขสวัสดิ์ครับ
เกี่ยวมา
ต่อครับ
เล่นให้สนุกน้องเล่นให้สนุก มาเต้นเต้นทุน
เจมรออยู่
สักเข้ามาแม่โอ้โหเข้ามือ
โอ้
โอ้โห แม่
ครับ
มาเต้น มาเต้น
ตอนนี้ครับ ส่งลูกขึ้นไป STB รับไว้ไม่ได้
ปาโทปาโท
มามาอย่างนี้หมดค่าใช้จ่ายเยอะเหมือนกันนะค่าน้ำเนี่ย
เปลี่ยนตัวครับ เบอร์สิบเข้าครับเบอร์สิบสี่เข้า อยู่ท่ามกลางแสงไฟแล้วตอนนี้ มาตัดภาพมาเลยครับแม่ ตอนนี้บอลอยู่ที่ STB เบอร์สาม
ซอสเต็มซอส
STB เบอร์สามครับเลี้ยงลูกลงไปตอนนี้ STB เบอร์สามได้ลูกแล้วซัดขึ้นมาแม่ติดทรสุขสวัสดิ์ครับ
สาดเข้าไป
เบอร์สิบสอง
ได้ไหมฮะถูกนะเว้ย
ตอนนี้ครับ STB เบอร์สามทุ่มมาให้กับเบอร์เจ็ดตอนนี้เบอร์เจ็ดทรสุขสวัสดิ์ครับ
เขาตัดได้แล้วครับจังหวะนี้ฮะเขาขึ้นไปแล้ว
เบอร์เจ็ดทรสุขสวัสดิ์ครับตอนนี้ขึ้นไปแล้วแม่ไปไหนครับถูก
สวย การบล็อกจากกองหลัง
เอส ทีบีสกัดไม่ได้ตอนนี้เบอร์เก้าบอลอยู่ที่เบอร์เก้าครับ
สุดสวย เพื่อนรออยู่
เบอร์เก้าส่งไปที่เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่ส่งไปส่งไปที่เบอร์สามเบอร์สามซัดโอ้โหโอ้โห
ทะลุช่องแล้วจังหวะนี้หลุดแล้วขวาหลุดแล้ว โอ้โหสกัดออกได้ทัน
แม่ด้วยความไวครับ
เบอร์สิบชอบมากอ่ะผมชอบเบอร์สิบ
ไวจริงๆ
ชอบเบอร์สิบเลย
STB ครับได้เตะมุมตอนนี้แม่ถูกสกัดได้โดยเบอร์สิบครับทรสุขสวัสดิ์ครับตอนนี้เบอร์สิบหกทรสุขสวัสดิ์ครับเลี้ยงลูกไปเลี้ยงลูกไปถึงครึ่งสนามแล้วตอนนี้ส่งให้เบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าทางโลกเปิดเข้าไปเจอเบอร์สิบสี่ของ
ไปแล้วครับหลุดแล้ว
STB สกัดไม่ได้
เฮ้ยรถอย่างงี้ไปรับเส้นดอยเลยไหม
เข้าไปนี่โอ้โห
หายไหนนะ
มองกันมองกันตรึง
เออแล้วผ่านผ่านเส้นเพชรบุรีอะ
จังหวะนี้ STB ยังแต่งอยู่ยังหายังหาช่องอยู่ โอ้โหเขาสวนอย่างเร็วมากครับ ยังเกี่ยวไว้ได้อยู่ จิ้มออกมา สวย
และตอนนี้ครับแม่
เล่นดิเต้นเต้น
ผู้รักษาประตูของ STB ส่งลูกไปที่เบอร์สาม เบอร์สามส่งไปที่เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดตอนนี้ติดทรสุขสวัสดิ์เบอร์สิบเก้าสกัดไม่ได้ส่งกลับไปที่ทรเบอร์สิบหก สุขสวัสดิ์เบอร์เจ็ดสุขสวัสดิ์เบอร์เจ็ดตอนนี้ไปถึงหน้าประตูแล้วแม่ไม่ได้
ไป
ตอนนี้ครับ STB เบอร์สามเหมือนเดิม ส่งมาเปลี่ยนทิศครับไปที่เบอร์เก้า
ตัด ครึ่งสนามออกมา
ส่ง
เอาครับตรงนี้ไม่มีใครเช่าชาร์จ
นะครับ STB ตรงมาโอ้โหแม่ติดเบอร์สิบเก้า
ได้ไหม
STB อีกครั้งหนึ่ง
โอ้ หลังเยอะมาก
แม่เบอร์สิบเก้าสกัดไม่ได้ครับของทรสุขสวัสดิ์
เอาละครับยิงนะฮะ
จ่ายค่าไฟเพิ่มเลยนะ
โอ้โห
ไปมาครับตอนนี้ไปลาย ไปแล้วครับตอนนี้ทรสุขสวัสดิ์ครับเป็นไง ยังไงครับแม่ทรสุขสวัสดิ์เบอร์สิบห้าซัดโอ้โหแม่
เข้าสู่กรอบเขตโทษ
ออก ตอนนี้ครับแม่ STB
ถ่ายคลิปอยู่อ่ะพี่
ออกครับ
ใช่ มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ไม่ฟาครับจังหวะนี้ ความแข็งแกร่ง
เบอร์สิบหกครับเบอร์สิบหกของทรสุขสวัสดิ์
ต้องใช้ความแข็งแกร่ง โอ้ยนะ
แม่เบอร์เจ็ดไปไม่ทันครับแม่
โอ้โห
สู้สะดุดนิดหน่อย
ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ได้เปรียบ เอา เอานะฮะโล่งโอ้โห จ่ายทะลุไม่ทะลุ
ทรสุขสวัสดิ์เบอร์สิบสอง ไปแล้วตอนนี้เบอร์สิบสี่ส่งไปที่เบอร์สิบห้าไวไปไหมซัดโอ้โห
โอ้โหไดเนียล
ยังไงครับแม่ หน้าประตูโอ้โหทันเลย
โอ้โห
แม่
เอาครับตอนนี้ เขาขึ้นนำไปแล้วนะครับ
แม่นะครับทรสุขสวัสดิ์
ขอแรงเชียร์หน่อย
STB ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ STB ได้ลูกอยู่ STB ครับแม่ส่งมาที่เบอร์หกเบอร์หกส่งไป ติดทรสุขสวัสดิ์อีกแล้วทรสุขสวัสดิ์ได้ลูก
จังหวะนี้สวนมาจากทางฝั่งของเสื้อสีส้ม
โล่งซัด
ได้หรือเปล่า
แม่ไม่ถึง นะครับโอ้โหยิงกันทัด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 กันเลยทีเดียว
เจมส์
STB ครับทุ่มครับเบอร์แปด
เราเล่นในตำแหน่งแม็กนะครับแม็กซ้าย
STB
เอาจังหวะนี้
STB ครับแม่ออกครับ แล้วก็แมว
ติดเลยนะครับ มาเร็วมาก
ทอสุขสวัสดิ์เบอร์สิบเก้า
อัตรากำลังเร่งอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบหก
จะเป็นผู้เตะในลูกนี้
แรงม้า
เตะขึ้นไปครับแม่ส่งไปถึงหน้าทรไปครับแม่
เร็วแรงทะลุนรกเลย เอา
เบอร์สิบห้า
จิ้มมา
ยังครับตอนนี้ ขึ้นมาครับต่อ STB STB ควบขึ้นมาแล้วควบขึ้นมาครับเป็นไงครับตอนนี้ชุลมุนหน้าประตูอยู่หน้าประตูซัดเข้าไปโอ้โหยางครับไป
โอ้โห ใช้ความแข็งแกร่งทั้งนั้นนะ โอ้เอาได้ ประตูยังไม่เกิดขึ้นนะครับจากฝั่งของ
ตอนนี้ STB ครับแม่ สุรศักดิ์ไปแล้วครับแต่ว่าสุขสวัสดิ์สุขสวัสดิ์สุขสวัสดิ์เบอร์สิบหกสุขสวัสดิ์เบอร์สิบหกลุยเดี่ยวไปเลยลุยเดี่ยวไปเลยครับแม่โอ้โหได้ครับแต่ถูกสกัดได้นะครับ
เอส ทีบีบี หลุดไปอีกแล้ว โอ้โหเอาอยู่จริงๆสวนแล้วสวนแล้ว
ตอนนี้ STB ลากลูกกลับมา
เจมส์สวนแล้วเจมส์เอาหน่อยเจมส์เอาหน่อยดิ
ประตูเป็นยังไง
โอ้โห
โอ้โห แม่ แม่จะบอกว่าไม่ได้ แม่
แหมในเกมนี้สปีดเลื่อนขึ้นมานะครับ
โอ้โห
ติด เซฟนะหรือว่าติดขาประตู
โอ้โห ไม่ไม่ทัน
กองหลังหรือเปล่าไม่แน่ใจ ดูไม่ทันนะ
มีโอกาสทำประตูได้สูงนะครับสำหรับสองทีมนี้
โอ้ไม่ แค่ล้มไม่เฉยครับไม่มีอะไร เจมส์เจมส์ไล่มาเจมส์เออไม่เป็นไรทุ่ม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 
ที่สาม สำหรับสองทีมนี้
ทุ่มเลยช้าๆ
ระหว่างทีมทรสุขสวัสดิ์
เอาเจมส์แต่งสวย โอ้เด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 
ทรสุขสวัสดิ์ที่สมุทรปราการ
ช้าช้าช้า
ใช่ไหม เงียบไปเลยสงสัยไม่มีกองเชียร์แถวนี้เลยสงสัยแถวนี้เป็น STB กันหมดเลยมั้งเนี่ย
ตอนนี้บรรดาผู้ชมก็ค่อนข้างที่จะตึงเครียดกันเล็กน้อยนะฮะเพราะว่าเกมมัน
STB มาแล้วครับตอนนี้ STB มา
สนุกเร้าใจแบบนี้ เป็นการแข่งขันที่
ตอนนี้ครับ
ดูเดือด
STB เบอร์เจ็ด
เหมาะสมกันจริงๆ
เบอร์เจ็ดส่งไปที่ทรหก
อ้าวเจมยังไง
ไม่ใช่สิ
ให้ง่ายๆสวย
เบอร์เจ็ดซัดโอ้
ซัดไป
โห แต่ตอนนี้ก็จะชุลมุนอยู่หน้าประตูอยู่ตอนนี้ STB ยังคงได้ลูกอยู่
เจ็บเจ็บนะฮะเพื่อนเจ็บนะโอ้
อ่า อ่า นั่นลงไปนอนแล้ว
อ่าสปิริตนะครับห่วงเพื่อนนะ
มึงเป่าอย่างก็แต่เรือ งงไปหมดเลย
นะ